กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศ
มันสิคาวบ่วะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ตลาดให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่พี่น้อง มะเขือ เอ้ย ถุงจักบาทบ่คะ ถุงละซาวบาท เบื่อไปกินเมี่ยงแนวนี้ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำหวาดได้ทำคลิปต่อไปเนาะ ขั่วกบ พี่น้อง ขั่วกบเด้อนี่ คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศ ส่องไก่ให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อนี่ เห็นบ่ ไก่สดสดเด้อนี่พี่น้อง คำหวาดก็สิบอกพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้เลยเด้อ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเราอยากมากินเป็ดกินไก่เนาะ สดสดโลด อยู่ที่ตลาดบางบอนเด้อนี่ แม่นบ่
ไก่จ้าเลือกเลยค่ะ เอาแบบข้าวต้มแล้ว
แบบเพิ่นฆ่าให้ก็มีเองเห็นบ่ ว่าจะกินแบบฆ่าหรือว่าจะกินแบบสดสดก็มีเด้อพี่น้อง แม่นบ่ มานี่ก็มีแต่เป็ดแต่ไก่เด้ ไก่โอกตัวนี้ ไปเลี้ยงเนาะตัวนี้ เอาไปเลี้ยงอะ
สู้บ่ได้หรอกมั้งเขาตีมันแล้ว
แต่ว่าเขาน่าจะตีมาเนาะ
ตัวนี้พันธุ์หนุ่ม
เออเอาตัวนั้นไปเฮ็ดพันธุ์น่าจะเนาะ นี่ว่าพี่น้องไก่เพิ่นโอก
ไก่ใหญ่ เป็นชื่ออยู่
ไปเลี้ยงบ่ครับ
เราจะไม่ต้องเลือก
ไก่น่วมเตะ ไก่น่วมเตะ
ครับ
เรียนก็ใส่ไงตอนก็เรียนก็ใส่
อยู่พูดประชาติเจ็ดหก
โอ้ไง
ภาษาอุทิศ
แล้วเราตีใส่บอลซะน่ะ
ก็มีสองสามหม่องอยู่ ที
ตีซ่อยไหน
ซอยสิบเอ็ด
เออ
นะครับ ยัง
ข้าวสี่สิบเอ็ดบ่ บอลไหนใหญ่ๆนะบอลใหญ่ๆอ่ะ
เขาแบบบ่ใจบ่ค่อยมีอะมันมันมันปิดตั้งแต่พูดแล้วมันบ่เปิดเทื่อ ว่ามันล่างอะบ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ
โอ้มาตีบอลบอลสาม
บ่
บอลสามเปิดดิ ของทหารนะ บอลใหญ่บอลใหญ่ ตีตีทุกวันอาทิตย์
เออมันเรื่องวันอาทิตย์ที่กัน
อืม
บ่เป็ดไก่ บ่อึดเด้นี่พี่น้องสดๆตัวนี้ เลือกเอาโลดตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ แต่ว่า ไก่สิแพงกว่าเป็ดเด้อพี่น้อง ตัวเพิ่นฆ่าไว้แล้วก็มีเนาะ เลือกแล้วตัวบ่บ่บ่ฆ่าก็มี นี่บ่พี่น้องเพิ่นฆ่าไว้
สองร้อยสี่สิบเจ็ดสองร้อยสี่สิบ
โลปลาย สองร้อยสี่สิบ
ใส่ถุงเลยนะ
โลปลายสองร้อยสี่สิบเจ็ดได้พี่น้อง เพราะว่าไก่นี่สิแพงกว่าเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่พี่น้องมีแต่เป็ดแต่ไก่เลย คนมาซื้อก็บ่อึด คำหวาดก็มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเนาะ ในตามตลาด เป็ดไก่ หลายมากเลยพี่น้องเอ้ย คำหวาดก็ได้ออกมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจากช่องไก่เนาะ คนก็หลายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วจากช่องไก่เนาะ อ่าคลิปนี้คำหวาดทำผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้สู่คนเนาะ คำหวาดก็ มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งตามตลาดเนาะ ร้านขายหมูขายไก่ขายปลาก็มีบ่อึดเด้อพี่น้อง คำหวาดก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ถ้าคลิปนี้คำหวาดทำผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยกันเบิดซุผู้ซุคน ก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี กันเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชม กดติดตามช่องคำหวาดเนาะเบิ่งคลิปให้คำหวาดตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็บ่มีหยังสิตอบแทนพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี กันเบิดซุผู้ซุคนเนาะมีแต่สิทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งนี่แหละ คำหวาดก็สิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเด้อ
สิบบาทครับสิบบาทครับเลือกเลยนะครับสิบบาทสิบบาทครับ นี่แล้วครับนี่แล้ว